สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ช่องเสี่ยอาร์ม JO1 Official นะครับผม ตอนนี้นะครับเราอยู่หน้างานสดๆนะครับ พี่น้องนะครับผม นี่ครับผม บรรยากาศหน้างานนะครับ ผมที่ปากทางเข้าวัดปลาดุกนะครับลาดปลาดุกนะครับ วัดลาดปลาดุกนะพี่น้องนะคืนนี้นะครับ สถานที่จัดงานนะครับ ผมทีมเวทีก็ตอนนี้ตั้งได้ประมาณ 70-80%แล้วนะครับ ผมสวัสดีครับอันนี้ทีมไลฟ์สดก็มาเรียบร้อยนะครับ คืนนี้นะครับ มีไลฟ์สดนะครับ จากจูดี้ไลฟ์นะครับ ผมอ้วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ตั้งอุปกรณ์แล้วครับ ผมสุดยอดมากนะครับ มาแต่หัววันเลยจูดี้ไลฟ์นะครับ ก็ตอนนี้กำลังติดตั้งอุปกรณ์กันนะครับ ผม ตอนนี้ โอ้ จอก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ พี่น้องนะครับ นี่ครับบรรยากาศเย็นๆเนาะน้องกำลังลงห้างเวทีนะครับ อีกไม่นานก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมทีมจอก็ติดตั้งไปนะครับผมเขากำลังติดตั้งอยู่ จอนี่จะใช้เวลานิดนะครับ เพราะว่าเขาเรียกว่าไงพี่น้องมันต้องเอ่อติดตั้งสายแล้วก็อ่า ให้ตรงล็อกต่างๆนะครับ ผมแล้วก็ต้อง เช็คอุปกรณ์อีกนะครับ จอนี่น่าจะพอสมควรกับไฟนะครับผมส่วนเวทีก็ ก็จะเริ่มต่อไปเรื่อยๆนะครับ ผม วันนี้นะพี่น้องก็มาให้กำลังใจกันได้นะครับ ผมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ผม แต่รวดเร็วมากนะครับ ติดตั้งเร็วมาก วันนี้บึ้มบัมแน่นอน <laughs> มาลองฟังเสียงดูนะพี่น้องนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ คืนนี้นะครับผม สุดยอดนะครับเอินพ่อกันชัยมาแล้วครับ พ่อกันชัยมาแล้ว <laughs> สวัสดีครับพ่อสวัสดีสวัสดีครับ
มานานหรือยัง
มานานแล้วพ่อจะบอกนะไปหลับมานี่
ไม่ก็อยู่บนรถมันร้อน
อ๋อ อยู่บนรถมันร้อนเนาะ
เออ
เป็นไง
เปิดแอร์แล้วก็อยู่
วันนี้ที่ปากทางวัดประดุก เอ้ยวัดลาดประดุก
เออ
เออวัดลาดแล้วพ่อยินทำไม
ปากทางเขาชุมทอง
ปากทางเอาชั่วโมงใช่ไหม
ปาก ปากทางเขาชุมทอง จากเธอที่ปากทางเขาชุมทอง
<laughs>
มามาฮะ
ตรงนี้มาเล่นบ่อยไหม
ไม่ค่อยได้มาเด้
อ๋อไม่ค่อยได้มาเนาะ
ไม่ค่อยได้มาแต่แต่พรุ่งนี้น่ะไปบ่อย
พรุ่งนี้ไปบ่อย
ใช่อ่าอะไรนะ
อ๋อพรุ่งนี้
ปากทางเต่าพานทอง
อ๋อพันทองพรุ่งนี้พันทอง
อ้าวตอนนั้นก็ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ตอนนั้นก็ไปสาวน้อยลำเพลินโชว์อะ
เออ ใช่ใช่ใช่
ใช่
หาถ่ายรูปดีกว่าโอ้โหเจโอแซ่บเลย
เจโอมาแล้ว
ตอบแล้วครับเรียนอะไร
ครับผมเอาไม่ดูเหรอ
เดี๋ยวเย็นมามาเนี่ยผมเลยไปนี่หน่อยเดียว ผมรอจังหวะไอ้
อืม สวัสดีงอน้อยครับ ไปไหนมาครับ
ไปกินข้าวมาพี่อามกินข้าวยัง
อ๋อกินแล้วครับ กินกับแม่เหรอ
ไปเหยียบมันนั้นมาเมื่อกี้
ฮะ
เรียบร้อยดี
เป็นอะไร
ไปเหยียบปูนที่เขาทุบไว้แล้วก็มันมันมันลื่นไง
โอ้ยน้องเงาะเอ้ย
บาดเลย พี่ยาวอยู่ไหนพี่ยาว
นู่นไง น่าอยู่กระท่อมหน่อยไป ไหนเดินให้ดูหน่อย เป็นอะไรนี่ โอ้ยเงาะเอ้ย เดินอยู่เฉยๆบ่
มันลื่นไง มันเป็นเหลี่ยมพอดีแหละ
เออ เอาเอาเอาเออ เอาแล้ววันนี้เป็นไงจะได้แสดงได้ไหมนี่
ขึ้นได้เหมือนเดิมครับ
แต่ว่าจะเดินแบบไหนเดินแบบนี้เหรอ โอ้ย
เดี๋ยวมาเดี๋ยว
อ่าโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออ
โดนเลี่ยง
เป็นไปไง
งอทำไมคุณไม่ดูแลงอครับพี่ยาว
เออเออ
ทำไมคุณไม่ดูแลพี่งอครับ
เออทำไมไม่ดูแลพี่เงาะ
เอาครับผมขอโทษครับ
เออ ฮะ
ผมขอโทษครับ
ผมขอโทษครับตอนนี้เขาจะขึ้นแสดงได้ไหมนี่
ทำไมว่างั้นนะ
เอาดูเดินน่ะปักปักปัก
เรียน
เหมือน
เออ
แล้วหลุด
นึกว่าเป็นไข่ดันไหม
เงาะน้อยไปเป็นอะไรมา
ไปลื่นปูน
โอ
โอ้
มัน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 เป็นเหลี่ยมเนี่ย
เรียนบน
โมโดนได้ประมาณชั่วโมง
แบบเนี้ย
อ่า
กว่านี่แหละ
ไปท่าไม่ลงท่าไหนแบบ
ไปมืน
ไปมือ
มันมืนเลยมันมันขางตีนขางตีนไม่ได้ลงแบบนี้ไหม
อ่า โอ้ยเงินหลาย
เออ เป็นเป็นเปิดปากปลาฉลามเลย
เออ
อ๋อ เปิดป้าให้รับ
มันเลิกออกเลยไหม
เลือดบ่ปะล่ะ
สะ
สะเลยเหรอ
สะ สะเลยโอ
อายะ
อันหยาเลยเหรอ
อันยะ แต่ว่าทำได้ขึ้นแสดงได้ปกติเนาะ เออ
ก็ได้ครับมัน
แต่ว่าเต้นแห้งว่าได้
แต่ว่าจะเดินแบบว่า จึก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 หน่อย
งานครับกะทิ
กระพริกกระพริกหน่อย
ยางยากก็ยาวอีกแล้วครับ
<laughs>
โอ้ย
ไม่ดูแลน้องชายเลย
ให้อยู่ให้อยู่มันหมดหมดไปกันหลายอย่าง
ชัดเจนอันนี้ชัดเจน
ถึงแล้วแมวลาก
แล้วบอกแล้ว
อ่า
อะไรอ่ะ
อันนี้มีแมวล่าเนาะ
เออ วันนี้แมวล่าไหมเหมือนเดิมเนาะ
แมวลากครับ
อ่า
ไหนขอขอดูหน่อย
เดี๋ยวค่อยดู
อะไร
เออ เดี๋ยวค่อยเบิ้ง
อ่า
สัมภาษณ์ก่อนเนี่ย
สัมภาษณ์ก็อ่า
ครับผม
วันนี้มีผู้สาวมาหาบ่มันนี่
บอบอครับผมมี
อ๋อบอมีเนาะ
อ้าวมาแล้ว
เงาะเป็นคนที่ไหนอะ
เยอะไป
เป็นคนละเอียดครับพี่ยาม
อ๋อ แล้วพี่ยาเป็นคนที่ไหนครับ
ยะโสครับ
ยะโสร้อยเอ็ด
โอ้อันนี้อิหยังแอดมิน
รวยอังเปาอ่ะ
ผู้ใดอ่ะ
รวยอังอังเปา
รถคันนี้ผู้ใดอังเปา
ทำไมแกติดลบของสาวน้อยด้วย
เธอไม่อ่างเป่า
ก็ติดได้ไง เราเป็นบุคคลในภายสาวน้อยเพชรรถแพง
อืม
เราก็ติดได้
เงาะอายุเท่าไหร่แล้วเงาะอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบแปดครับ
สิบแปด
แบบ
เอ
เนี่ย
โอ้ยเป็นพี่ไอปีหนึ่ง
อ โอ้ย
ไอ้น้องสิบเจ็ดเอง
บ่อายปากเจ้าของเนาะเสียเอ็มครับโอ้
สิบเจ็ดแล้วก็ไอ้เงาะก็ฝากเนื้อฝากตัวในเด้อ
เออ เออเอา
สี่สิบห้าสิบเจ็ดกว่าเนี่ย
โอ้ พี่ยาว่า เอานี่พี่ยาว่าเสียเอ็มอายุเท่าไหร่
ห้าหก
โอ้
ห้าหกคำ
ใส่ใส่
เออใส่ใส่เลย
ใส่ถุงยางอันนี้วอหยอก
เออบ่หยอก
วอหยอกกันนะวอหยอกกัน
ในใจว่าอีหลีแหละ
ในใจก็วออีหลี
เอออย่าว่าไม่ดี
อ่า
โอ้มันนั่นไปเหี่ยวไหมพี่เหี่ยวเห็นไหม
เป็นไง
แม่คำดิ
เออก็เลยว่าโอ้
ไปไหนไปไหน
เป็นไง
ไอ้เจ้า
ว่าแมนสี่สิบเก้าห้าหกว่าท่าน
ว่าไอ้เจ้าถึงกับลมอ่ะ
เออเงาะเหรอเงาะสี่เก้า
อะไรนะ
อ่าโอเค ก็อายุสิบแปดเนาะแล้วพี่ยาว
ยี่สิบเก้าครับ
ยี่สิบเก้าเออ
ครับ
ครับแล้ว
มีมีธนาคารส่วนตัวไหมครับ
อ่าพี่แอดมิน
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดนะพี่แอดมินชื่ออะไรนะ
ชื่อโยครับ
อ่า แอดมินโย
มีมีธนาคารส่วนตัวไหมครับ
นี่
บอกผมถามไปเฉย
เดี๋ยว ผู้สาวเจ้าดิโอเค <laughs> วันนี้ทำการแสดงเนาะ
อยู่ที่
เวลาประมาณเท่าไหร่
ประมาณเกือบทุ่ม
เออเราอยู่ที่ไหนนะ ปากทางเข้าวัดลาดปลาดุกอ่า
วัดเพิ่นอยู่หม้องไหนวะ
เอ่อเขตอะไรฮะนนท์น่ะ เห็นว่าจังหวัดนนท์ได้นี่บางบัวทองบ่
ก็นนไม่ไม่ตรงวัดอ่ะที่ว่าปากทางเข้าวัดเนี่ยวัดอยู่ตรงไหน
วัดนี้ โอ้อยู่อย่างไกลเลย
สามโลสี่โล
ไอ้ลงทางอ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผม เดี๋ยวจะเมาส์มอยกันต่อนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ